สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ เรื่องถังขยะอัจฉริยะค่ะ
และความสำคัญ เนื่องจากปัญหาขยะในประเทศไทยยังคงเป็นปัญหาที่แก้ได้ยาก เราจึงเล็งเห็นปัญหาการแยกขยะแต่ละประเภท จึงจัดทำโครงงานถังขยะอัจฉริยะ เพื่อแก้ไขปัญหาการแยกขยะ วัตถุประสงค์ เพื่อออกแบบศึกษาและสร้างเครื่องแยกขวดอัตโนมัติ สอง เพื่อใช้ความรู้ที่เรียนมาไปสร้างประโยชน์แก่สังคม สมมุติฐาน เพื่อความสะดวกสบายในการทิ้ง สอง เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากการสัมผัสถังขยะ
เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ขยะรีไซเคิลสามารถแยกเป็น ห้า ประเภทได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขยะประเภทพลาสติก สอง ขยะประเภทแก้ว สาม ขยะประเภทกระดาษ สี่ ขยะประเภทโลหะ ห้า ขยะประเภทอลูมิเนียม ซึ่งสำหรับโครงงานของพวกเรานะคะ จะแยกขยะทั้งหมด สอง ประเภทค่ะ นั่นก็คือขยะประเภทพลาสติก และขยะประเภทอลูมิเนียมค่ะ
วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ ในการสร้างถังขยะอัจฉริยะจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถังขยะพลาสติก สอง เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สาม เซ็นเซอร์โวลต์มอเตอร์ สี่ แบตเตอรี่หรือแหล่งกระจายไฟ ห้า จอแสดงผล แอล อี ดี หก โวมูไวไฟ
สามจุดสอง ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ออกแบบระบบ สอง ประกอบและติดตั้ง สาม ควบคุมโปรแกรม สี่ ทดสอบและปรับปรุงระบบ ห้า สรุปและประเมินโครงงาน สามจุดสาม เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา ซอฟต์แวร์ Arduino ใช้เขียนและอัปโหลดโค้ดไปยังบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ มัลติมอเตอร์ ใช้วัดแรงไฟฟ้าและตรวจสอบวงจร เครื่องมือช่าง เช่น ไขควง คีมบัดกรี ใช้สำหรับประกอบและเชื่อมต่ออุปกรณ์ สามจุดสี่ แผนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาแนวคิดและออกแบบระบบ ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สอง จัดหาอุปกรณ์ ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สาม ประกอบและติดตั้งอุปกรณ์ ระยะเวลา สอง สัปดาห์ สี่ เขียน สี่ เขียนและทดลองโปรแกรม ระยะเวลา สอง สัปดาห์ ห้า ทดสอบการทำงานและปรับปรุง ระยะเวลา สอง สัปดาห์ หก สรุปผลและจัดทำรายงาน ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์
สามจุดห้า ปัญหาและอุปสรรคที่พบ เซ็นเซอร์อาจมีความคลาดเคลื่อน ต้องทำการปรับแต่งการตั้งค่าให้เหมาะสม พลังงานแบตเตอรี่หมดเร็ว อาจต้องเพิ่มแหล่งพลังงาน ฝาถังขยะเปิดปิดผิดพลาด อาจต้อง อาจเกิดจากการติดตั้งเซอร์โวมอเตอร์ที่ไม่เหมาะสม แก้ไขตำแหน่งติดตั้ง สรุปได้อธิบายถึงกระบวนการดำเนินงานถังขยะอัจฉริยะ ตั้งแต่การเลือกใช้อุปกรณ์ออกแบบ และประกอบระบบการเขียนโปรแกรมโปรแกรมควบคุม การทดสอบและการปรับปรุง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
บทที่ สี่ ผลการดำเนินงาน สี่จุดหนึ่ง ออกแบบแผนการทำโครงงานถังขยะอัจฉริยะ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลและออกแบบการทำงานของถังขยะอัจฉริยะที่มีในปัจจุบัน สอง จัดเตรียมอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ สี่จุดสอง การพัฒนาและทดลองใช้ หนึ่ง การเขียนโปรแกรมการทำงานของถังขยะอัจฉริยะว่าสามารถเปิดปิดฝาถังได้อัตโนมัติหรือไม่ เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ สอง การทดสอบ โดยทดสอบการทำงานของฝาถังขยะอัจฉริยะว่าเมื่อวัตถุเข้าใกล้สามารถเปิดปิดได้ไหม สี่จุดสาม ผลลัพธ์ของการดำเนินงาน พบว่าการทำงานของระบบสามารถทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ สี่จุดสี่ อุปสรรคและปัญหาที่พบเจอเมื่อทำโครงงานถังขยะอัจฉริยะ คือ เซ็นเซอร์ตรวจจับผิดพลาด สี่จุดห้า ข้อเสนอแนะ เพิ่มเติม เพิ่มระบบการคัดแยกประเภท โดยใช้ เอ ไอ หรือเซ็นเซอร์ให้เพิ่มพลังงานแผงโซลาร์เซลล์ สี่จุดหก ผลสรุปการทำโครงงานถังขยะอัจฉริยะ พบว่าการทำงานของถังขยะอัจฉริยะสามารถทำงานได้จริง และช่วยอำนวยความสะดวกในการทิ้งขยะ ถึงแม้จะพบปัญหาเล็กน้อยก็สามารถแก้ไขและพัฒนาต่อไปได้
บทที่ห้า สรุปผลและอภิปรายผลการดำเนินงาน ถังขยะอัจฉริยะเป็นนวัตกรรมที่ให้ความสะดวกสบายในการจัดการขยะ โดยมีเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทิ้งและคัดแยกขยะ หนึ่ง ระบบเปิดปิดฝาอัตโนมัติ สอง ระบบคัดแยกขยะอัตโนมัติ สาม ระบบแจ้งเตือนเมื่อขยะเต็ม สี่ ฟังก์ชันบีบอัด ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เพิ่มการรับรองขยะได้หลากหลายชนิด ควรพัฒนาให้สามารถคัดแยกขยะได้หลากหลายประเภท เช่น ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย สอง ควรพัฒนาแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือลดการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สาม ปรับปรุงความทนทานของวัสดุ ควรใช้วัสดุที่มีความทนทานและใช้ได้ในระยะยาว สี่ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ควรมีระบบที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อแจ้งเตือนหรือข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณขยะ ห้า ส่งเสริมการใช้งาน ควรติดตั้งในพื้นที่สาธารณะ เช่น โรงเรียน โรงอาหาร และห้างสรรพสินค้า
สำหรับการนำเสนอโครงงานถังขยะอัจฉริยภาพของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ